ตรงนี้เอาจับ
ซ้ำศพเลย
นี่ แข็งไหม
เชียกรรม
ตรงนี้เอานี่ตรงนี้ปั๊บเออตรงนี้ตรงที่เจ็บสุด นี่ตรงนี้
เนี่ย
เออนั่นแหละ
ลงไว้กดต่อ
ให้เดาว่ากูทำอะไรมา
ว่าแม่งห้อง
ของ
โอ้ยมาแล้ว
เออแม่งไม่กระตุกเลย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เออทำไมไม่กระตุกเลยอะ
เฮ้ยพระอาทิตย์มดพระอาทิตย์มดเนี่ย
เออผาปิดปิดปิดผาปิดมันแหลกมันแหลกปิด
ปิดเลยวันบอกปิดเลย
มันแหลกว่านมันแหลกมันแหลก
อัดคลิปยังนะ
อ่านแล้วอ่านแล้วใจเย็น เออจับไม้จับไม้
ไม่ทำกันไปเลย
ลงถ้ำเลย
ไอ้เหี้ย
นะ
ไม่ค้างเลยเหี้ย
อ่า อันนี้เน็ตเนี่ยจะเป็นค่ายเน็ตเลย
ฟ้าขอมงกุฎหน่อย
ฮะ
ขอมงกุฎหน่อย
ไอ้เหี้ยมันจะเป็นหัวเซิร์ฟเลย
ไม่อย่าม่านอย่าไปปรับมั่วไม่เอา
กูจะเป็นคนดูเป็น spectator
ไม่เอา
นี่วัน
ขอหน่อยขอหน่อยกูจะเป็น spectator ว่ะ
ไม่ให้ไม่ให้
บ้าน
อะไร
กูอะ
ขอหน่อยขอมงกุฎหน่อยกูจะเป็น spectator
ไม่ให้เป็น
กูเหี้ยอะไร
เออเพื่ออะไรผา
เฮ้ยมัน
อ๋อกูเป็นคนดูไงกูจะเป็น spectator
ไม่
ไม่เล้าใจ
เออ
กูจะดูพวกมึงเล่นนะ
ไม่เล่นหมวดอะไรครับพ่อ
ไม่ให้
ฮาร์ดปกติ
ไม่ว่ามันต้องเล่นด้วยถ้าว่าไม่เล่น
วันไม่เล่นไอ้วันถ้าวันไม่ถ้ามึงไม่เล่น
ว่านยกไม่ต้องดู
อ๋อใครผลักกู
พัฒการยิงเลย ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไอ้สัส
เอาไอ้สัส
เอาว่านตาย
วันตายเลย
ไอ้เหี้ยใครไอ้เหี้ยผลักกูวะ
<laughs> เอาว่านตายเลย
ไม่มีใครถามมึงเลยบ้าน
ว่านตายเลย
โอ้ไฟใจกูตกเลย
เรียบร้อย
อ่ะอดเลย
เดี๋ยวกูทับที่ไฟหายแม่งเลย
เหี้ยใครผลักกูวะเมื่อกี้
เอาแล้วผีเกิดแล้ว เชฟพัดผีเกิดแล้ว
ข้ามอุ้ยข้ามเฮียอะไรจะบอกครับ
โอ้ดูทำดิหมา แม่งเป็นรูลึกเข้าไปอ่ะ
ลงไหมลงไหมลงไหม ลงไหมลงไหมลงไหม
โอ้ย
อ้าว ว่านทำอะไร
กูจะไปเก็บไฟฉาย
ว่านตายก่อนที่จะเก็บอะ
โมโต้ครับเลยไอ้ว่าน
อะไร
เฮียกระโดดตกตายเลยเรา
เออเป็นไรว่า
เป็นคน
คนสติไม่ดี
เออ
มาช่วยกันว่านเลิกเล่น
อืมอืม
ไม่ใช่ช่วยกันทำงาน
เดินเล่นทีไอ้วันออกเกมหรอก
เอาช่วยกันทำงาน
ยัง กูกำลังหาที่ทำเลดีๆก่อน
ทำอะไรสร้างบ้าน
เอา
เช่ไปไหน
ใครมี pickaxe ก็ฝากไปขุดเอาไฟฉายกูหน่อย
มันหาคน respawn ไปแล้ว
โอ้ แต่ง
โอ้ยเสียยาวอ่อนทิ้งไว้ด้วยเลย
นะ
ทิ้งไว้เลยปัญญาอ่อนเนี่ย
ทิ้งไปเถอะทิ้งไปเถอะ ทิ้งไปเถอะมันไม่มีประโยชน์
เฮ้ยกูรู้ละ
อะไร
ที่ว่ามึงโดดไปนะ
เอาหนึ่งเฮ้ยสู้กูดิไอ้ผา มากูเปิดกิมมัวกูละมา
ทำไม
อ่า เปิดยิงหัวตู้
อยู่ไหนวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยโดนพัดตีตาย
แม่งไม่เห็นนี่มันอยู่ไหนวะ
โดดยิงหัว
เออเจอพัดพี่อาถามทีตายอะ เฮ้ยผา
เนี่ยพามานี่หน่อยเนี่ยไฟฉายเนี่ยดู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  เนี่ยมึงเอาไฟฉายกูหน่อยวันนี้ตามกูวันนี้เหรอ
เอาอันนี้มันนี่
เอานี่พัดเหรอ
เออพัด
เอาคุณนึกว่าไอ้ผา
สกินกูไม่โหลด
นี่ผานี่ผานี่นี่ไอ้ยกูเห็นแล้วไอ้ไฟฉายกูไม่ตกไปเนี่ย
ไหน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 
เนี่ยอันเนี้ยพัดมาดูเนี่ย เนี่ยคือตัวเนี้ยคือตอนแรกอะกูยืนอยู่อย่างนี้เว้ยปั๊บ มาดูดู
หาดู
ตอนแรกอะกูยืนอยู่เนี่ยกูกำลังดูอยู่เนี่ย ปุ๊บอยู่ๆแม่งกูมีคนผลักไอ้ที่มันผลักกูใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยผา
เหี้ยเลยผักเหี้ยเลย
หาตัดต้นไม้อยู่ว่าน
เหี้ยผาดูเนี่ยกูอยู่เนี่ย
ไหนไหน
พอกูหาพอกูชี้ปุ๊บอยู่กูก็ตกไปเลยมันเหมือนมีคนผลักกูอะ
ไม่มีเลยแต่ไม่มีใครอยู่กับมึงตอนนั้นอ่ะ
เออ
กูยังไม่ทันได้นี้เลยอะ
ลงถ้ำไปลงถ้ำไป
ฮะ
ลงล่างไป
กลับข้างล่าง
ไป
แต่ไอ้ที่น่ากลัวตรงนี้
ไอ้ว่านไอ้ว่าน
อย่า
โอ้ยว่านอะโอ้ยดูว่านมือไอ้ว่านมือไอ้ว่านมือไอ้ว่านมือ ไอ้ว่านมือ ไอ้ว่านมือไอ้ว่านมือ ดู
พี่นั่นคืออะไรอ่ะ
ดีนะไอ้นั่นไม่ตก ไฟฉายไม่ตก
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่อะไรกูเจออะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่สวยสวยสวย
สวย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 
ทำมาในนั้นไป
สวย
ควาย
ลิงผา
ควายควาย
กูไปสำรวจก่อน
ไอ้มนุษย์จำ
เอ้าชิบหายละ
ไอ้โง่เอ้ยเฮ้ยบ้าน เหี้ยเนี่ย
เว้ยเจอไอ้เคียมันชื่อเคียอะไรอะไรโดโด้วะอามาโด
อามาดิโล
เออมาริโล
อะไรไอโดไอโดซีเป้อะ
โดโดโด
ไอโดไอซีเป้อะ
โอ้ โหจากสภาพ
เอา
ที่ว่า
ไอ้ว่านเป็นไรว่าน ว่านเป็นไรว่าน
เอาตัวไหนไปบ้างแล้ว
ไม่ได้ปะ
ไปถามว่ามันจะกลางคืนเนี่ยทำไมมัน
มึงเอา
นานแล้ววะ
มึงเอาบัตรมูลเท่าไหร่
ฮะ
100%เลย
ร้อยเลย
วันมูล 100%เลย
ได้ ปรับให้กูสามารถซื้อบัตรได้
แบบเจอผีเยอะๆอยากเจอ
ไอ้หมาของมงกุฎหน่อย
ไม่ให้
ไม่ให้
เว้ย
มันใช้การขุด หาแร่ทำงาน เก็บเงิน
อ๋อแล้วกูเข้ามาแล้วกูออกไงเนี่ยไม่มีที่ขุด
ไม่ต้องออกกินเยอะตลอดไป โอ้
เอา กูขุดเกือบเสร็จแล้วไอ้คุย
<laughs>
แม่งมาตีกู
แล้วก็โอ้ย
ใครวางวะ ไอ้บัส
ไอ้พัด
ไอ้บัส ไอ้บัส
เออเรียบร้อยเย้
ไอ้บ้า เปิดไฟฉายเลย
เฮ้ยขอหน่อย
ขับกีไหมขับกีเลยไหม
มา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 ขอขอขอ
เดี๋ยวมือเล่ามือเล่า
ขอไฟฉายขอไฟฉาย
กูขึ้นไม่ได้
ขอไฟฉายขอไฟเอ้ยไฟฉายไฟฉาย
ไฟสาย
กูจะไปชาร์จแบตละ เป่ากูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูปอกเดี๋ยวละ
เฮ้ยลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนเป่ากูไปไหน
กระเป๋าพัด
เอาเหรอลูกเป่ากูไปไหนวะ
คุณนั่นหรือเปล่าบนโต๊ะ
ไฟฉายไฟฉาย
ไอ้ลิง
ไฟ
โอ้ ไอ้เหี้ยดังก๊อกเลยไอ้สัตว์ เสียงมันก็ดูหักอะไอ้เหี้ยได้ยินไหม
เอาไปวันไม่ยินดิ
ไฟฉายสวย
ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลย เว้ย
เฮียแม่ง
กำไรใครก่อกำลังชักว่าวไอ้เหี้ย เป่ากูไปไหนวะ
เฮียไฟฉายแม่งเหมือนดิวโดเลยเมื่อกี้เฮีย
ใช่เหรอ
ไอ้ว่า
เป่ากูอยู่นี่
ว่าน
ไอ้ลิงมากูเข้าเกมไม่ไอ้สัตว์
มาดิ
เฮ้ย
เฮียไฟฉายบักควายโคตรใหญ่เลยเฮีย
บ้านใครวะ
มา
ไอ้เหี้ยมันยัดตูดแกเหรอ
รู้ได้ไงวะไอ้เฮีย
กูเจอเซิร์ฟเอ้ากูไปเข้าของใครเนี่ย
อ้าว
เอ้ยไม่เหมือนไอ้พัดเลยพัดมันเข้าเซิร์ฟมัว
เปลี่ยนเซิร์ฟเลย เปลี่ยนเซิร์ฟ
มันผ่านหน้าจอพอดีกูกดพอดีไงไปกดโดนเซิร์ฟใครไม่รู้มันยาวอ่อน
ไม่ผาสร้างบ้านตรงหินนี่ไป
เออพัดไอ้วันสร้างให้วันสร้างพวกกู
สร้างบ้าน
เออว่านสร้างให้ตรง
ไปสำรวจไป
เหี้ยอะไรกูสร้างไม่เป็น
หินนี่ดีกว่า
เอ้า
สร้างตรงเนี้ยไงมันโล่งๆสร้างตรงหินเนี่ยแหละ
ฮะ
ขืนใจแกก่อนนะ
เฮ้ยผาทำไรอะ
ผิวดำ
ว่าลงถ้ำกูไปเอาที่ว่าไปไหนวะ
เฮ้ยผิวดำกูมาละ
อยู่ตรง
ชื่อว่าไปไหน
ยามะ
ถ้ำอยู่ตรงถ้ำ
ถ้ำไหนไอ้ตัด
ก็ถ้ำข้างหน้ามึงอ่ะ
มาแล้ว
เออมึงเข้าดิ
มาแล้ว
เฮ้ย
ต้องดาวน์โหลดเนี่ย
ได้แค่ TP อะไรเนี่ย
แล้วใครมาทีกูมาวะ
มีคำสั่ง PV ด้วยเหรอ
หา TP เหรอ
ทีดำที่หยดเอามาดูดิเอามาดูดิ
เออสร้างตรงหินเนี่ยแหละเพราะว่าสร้างตรงหินนี่นะ
มีไฟฉายด้วยยัดแม่ ไม่ใครวะแอมบูเป็นเหี้ยอะไรตีแม่งเลยสัส
ตัว อะไรวะ
ว่าลงถ้ำไป
อ่ะ
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายอยู่ปะ
หนังสือคืออะไรอ่ะมีหนังสือด้วย
กิมัว
กิมัวพ่อมึงอ่ะ
แล้วมันเปิดดีวันเปิดกิมัวดีวัน
มันคือมอดอะไรนะ เคปเดเวอร์เหรอ
เออ ใครไม่เปิดฟีนไว้
มีไซเลนเฮดด้วยเหรอ
ทะเลที่แม่งฆ่าไม่ตายไอ้กูบอก
ไปไปไปลงถ้ำลงถ้ำโอ้ย
มีเจอไซเลนเฮดอยู่ในถ้ำป่าวะ
อุ้ยเหี้ยแม่งโอ้
ไอ้เหี้ย creeper
เคอร์ปี๊บ
ตะโกนทำไมวะ
ไหนไอ้ว่านมึงไปไหนเนี่ย
อยู่ใต้ถ้ำอยู่ใต้ถ้ำ
อยู่ในถ้ำเหรอ
เว้ย ไอ้กระดอ
ไอ้กระดึง
ตามมา
ไอ้ว่านเปิดไฟฉายดิว่านมึงเปิด
มันเปิดอยู่น่ะไอ้ที่มันเกี่ยวไฟฉายด้วย
ไม่มึงเปิดให้กูก่อน
ทำไมไฟฉายมันกระพริบ
มึงเปิดให้กูก่อนที่บ้าน
เอาไฟฉายมึงอะ
อยู่ในถ้ำอ่ะ ถ้ำแบบลึกเลยอ่ะ
ไฟฉายมึงก็มีไม่ใช่เหรอกูมาละ
เฮ้ยหวายจอยเกม
ไอ้พัดมา
กูมาละกูมาละ
เวย
เปิดไฟฉายหน่อยจะขุดเหล็ก
อยู่ในถ้ำ
เอ้ย
เวยจอยเกม
อะไรพาอยู่ไหนทีกูไปดิ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไป
ก็
อยู่ไหนกันวะ
อยู่ใต้ถ้ำกัน
เดี๋ยวทีพีไป
เห็นไหมเห็นชื่อไหม
เอาไฟฉายตีได้ไหม
ได้
ตีได้ด้วยไอ้เหี้ยดีว่ะ
หาไม่นั่นเหรอครับส่องไฟให้แล้ว
มี damage ไหมเนี่ย
มีจะเบา
หาทีพีกูไปดิ
นะครับคุณเด็กอยู่คุณอยู่ใกล้พัด
มึงให้มึงกูก็จบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ก็ถ้าใช้ให้มงกุฎวาดมันจะไปทั่วไง
ไปทั่วอะไร
พัดหันดิ
เชื่อพัด
ที่ไฟมันกระพริบเหรอ
กระพริบ ก็เมื่อกี้เห็นเดินวาดหันกลับไปดิ หันกลับมาเออกลับไปทางที่วาดมาให้จบ นั่นน่ะชื่ออะไม่เห็นเหรอ เออนั่นน่ะเออ
โอ้ยกูจำทางออกมาได้กูมามั่วกูเดินมามั่ว
เดินเดินไปเถอะเดินเดินไปเถอะ มันไม่มีผีหรอกผีไม่เกิดหรอกเชื่อพัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวเหี้ยอะไรอะ
โอ้ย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 
creeper ระเบิดตูม ไหน
โอ้ย
ลาด
โอ้ย ไอ้บ้านไฟฉายหายไงวะ
ผาขอไฟฉายหน่อยผาขอไฟฉายหน่อย
หาไว้หมาทำอะไร
ตัวเชี่ยอะไรอ่ะ
เหี้ย
หมา
เฮ้ยตัว เฟอร์รี่เหี้ย
ขวา
ไอ้ที่มีกับดักหนามด้วยเหรอ
ขวา
โคตรบ้า
ขอมงกุฎหน่อยกูจะเอาไฟฉาย
อย่าผาเลยไอ้ฐานเยอะๆเลย
กูจะเอาไฟฉายผากูขอมงกุฎหน่อย
แบบ
ทับกิฟว่านอ่ะ
มึงก็ไอ้ไอ้ผามึงก็ท่องคำสั่งให้ว่านเอาอะ
แผ่น เออ
มึงก็เอาไฟฉายให้ว่านเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ เสียงเหี้ยอะไร
ผา ขอมงกุฎหน่อยกูจะเอาอันนี้ไฟฉาย มึงเขียนให้มึงทับทีพีให้เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ช้า
ไม่เอา
เต็มเลย
กูจะให้ไฟฉายกู
คำสั่งยาวนรกแตกเลยไม่ให้เหี้ยให้ก็ได้เลยแต่อย่างยาวนี่คือตายยังบ่อยเลย
บอกเลยให้มงกุฎกูเนี่ย
ไม่ให้
กูพัดไม่ใช่หัวเซิร์ฟ
มันเป็นหัวเซิร์ฟหามันให้พัดแล้ว
เดี๋ยววะ อันนี้กูทีวีมาหามึงเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
เอาเอาเน็ตหลุดเน็ตหลุด
นี่ไง
เน็ตหลุดเน็ตหลุดเลย
เอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ ใครทีพีกู หาแม่มึงอ่ะเหี้ย มันตัวเล็กขนาดไหนดูดิ
หนึ่งนัดหลุด
มึงเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้กูเจอในมันอยู่ในร้านขายของ Minecraft มันฟรีนะเว้ย
ไอ้ยี่ผามันเย็ดเย็ดเย็ดใช่ไหม
ขาไปยาว มึงตีไม่เข้าวะ
ปิดไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเหมือนไอ้เหี้ยวะไอ้เหี้ยวานเมื่อกี้แม่งตกไปตายอะโคตรคุยเลย
ใช่เหรอ ปิดไว้เหรอ
ผ่าน
ปิดไว้ปิดไว้ก่อนดิอะ
รำคาญเสียงไฟฉายมันแน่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 แม่มึงอ่ะ
เออว่ะ
ไฟมันติดติดจับดับได้อะ
อยู่ใต้ถ้ำเหรออยู่ใต้ถ้ำกันใช่ไหม
เออ
โอเค
พัดก็หลุดตรงใต้ถ้ำอยู่แล้วพัดกลัวอะไร
พัดไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็ทีพีมึงมาหากูเอง
โอเคโอเค
นี่ไงพัดจอยในเกมนี่ไงพัดก็อยู่ในถ้ำมาเลยแบบ
เดี๋ยวเพิ่งมาอยู่ใกล้ๆบ้านไม่ทันอยู่ใกล้ๆไม่ต้องหรอก
เดี๋ยววะ
เออนั่นน่ะแค่นั้นเอง <laughs> อยากก็จะดีพีอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนฝัง
อะไร
โดนฝัง
เออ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 ว่าตีไม่ได้เนอะ
เฮ้ย Blood Moon
เฮ้ยมันมุนมา
เอาแล้ว
แม่มึงอะ Terraria ชิบหายเลย
มาเร็ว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 มา
ถ้าพูด Terraria เลยไอ้เหี้ย
อยู่ใต้
Moon
เร็ว
ถ้ำนี่แหละ
Rising เนี่ย
มาเร็ว
Moon is Rising อยู่ใต้ถ้ำเนี่ยแหละ
มันด้วย มันมุนเชี่ยอะไรไม่งสว่างเลยอ่ะ
พ่อมึงอะมาดูหมอกดิสัตว์
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
หมวกแดงเลย
แหลกเลยไอ้เหี้ยแหลกแหลกกูแหลก
ไอ้เลดมิกเลดมิก
หมวกแดงหมวกแดงหมวกแดง
กูแหลก
เอา
เลย
เออหมวกแดงนี่กูแหลก
แล้ว
มาเร็วมาเร็วไหนวะ
ไอ้สัส
เอาแล้ว
ไหนวะ
เนี่ย skin หวาย
เฮ้ยกูอยากเขียนนะกูอยากเขียนอ่ะเป็นไงอ่ะ
ออกไปดิ
นี่ไม่ skin หวายตัวเล็ก hitbox มันเท่าเดิมไหมเนี่ย
ฮะ
hitbox หวายมันเท่าเดิมไหมเนี่ย
เท่าเดิมเท่าเดิม
ไอ้บอกมาคุณแหลกเลยเหี้ย
กูมองกูตัวสูงปกติเลยนะ
เออแต่ตัวละครมันนิดเดียวอะ
เออตัวละครไม่งจิ๋วเดียว
ไหนอ่ะ ป่ามันจะมีตัวอะไรโผล่มา
ผี
มันยังไม่กลางคืนไง
อ๋อเหรอต้องตกกลางคืนด้วยเหรอ
โอ้โห
เออ
แล้วมันมี day play ด้วยเหรอมีวันบอกด้วยเจ๋งว่ะชอบอ่ะไอ้เหี้ย
กูเปิด
มันเพิ่งอัปเดตมา
โอ้ยไอ้ใครทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อหนาม
หนามใคร
ไม่รู้กับดัก
บอกใครวะ
เอ้าจำจากหนามเกิดยังไงอะ
หนาม
บอกใครวะ
เอาแล้ว เดี๋ยวอยู่ใต้ถ้ำบ้านจับลงมาบ้าน
ไม่กูอยากรู้เป็นไง
เดี๋ยวบ้านทับผิดแบบว่าครับทุกคนไปข้างบนหนามไง
กันนรกแตกตรงนั้นเลย
เฮ้ย
บ้าน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยลามะลามะ
ตัวข้ามอยู่ไหนผา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออมา
แล้วมันลงถ้ำมาได้ไหมเนี่ย
มันลงมาได้อยู่แล้วแหละ
นี่หว่า
รู้ได้ไง
แล้วบ้านยังลงมาบ้านยังลงมาได้เลย
ถ้ามันลงมาได้เหรอ
ก็ชิบหาย
มึงคิดว่าหายไปไหนวะ
อยู่นี่
ว่าไปหาแม่มึงอะ
เอาไปทั่วเลย
ไอ้กูตลกตัวไอ้เหี้ยหวายอ่ะ
<laughs> โอ้มันแดง มัน
ไม่ตัวเหี้ยข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยไหน
ซอมบี้ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
creeper เหรอ
ตรงนั้นรถไฟฉายดับเหรอวะไอ้สัตว์
เออ
แม่งมันก็คือเทียนนี่หว่า
โอ้แม่งแดงเผือกเลยปิดแป๊บเหี้ย
โอ้
ทำไมซอมบี้มันยืนเฉยวะ
ปิดเลยหมาไอ้เฮ้ยเฮ้ยหมาเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ฮะ
อะไร
กระดูกใครอ่ะไอ้ใครมาตายเหี้ยตรงนั้นอ่ะมันกระดูกขึ้นอ่ะ
ไหนไหนไหน เฮ้ย
กระดูก
กระดูกใครเนี่ยไอ้เพื่อนมึงเนี่ยไอ้เหี้ยหมาไอ้กระดูกอ่ะ
skeleton ไอ้เหี้ย กูตี skeleton
เอ้า เอ้ากูได้ด้วย
กูตี skeleton ไม่เข้าไอ้เหี้ย
ไอ้กระดูกใครเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
มันเกิดเองมันเกิดเอง
ฮะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ไม่ได้ไง
เอาเกิดได้ไงอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ฮะ
Pigman เกิด
Pigman มาจากไหนเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่มึง
อะไรอะไร
ผีเหรอ
ไม่ใช่ผีเหี้ย Enderman มองหน้ากู
มันไม่ไล่มันไม่ไล่ผาไม่ต้องกลัว
มันไล่อะไรมันเดินตามมึงอะ
มันไม่ไล่
เฮ้ย Wither Skeleton มาจากไหนเนี่ย
ฮะ
จริงไหม
คือดิ เนี่ยตรงนู้นอ่ะ
ไอ้พิกแมนอันนี้ Piglin เกิดอ่ะ
นู่นอ่ะไอ้ดำๆอ่ะ
ว่าน Piglin เกิดได้ไง
ไม่รู้อ่ะนะเกิดเต็มเลย อะต
Blood Moon ไง Blood Moon มันเกิดหมดเนี่ย
รงนู้นก็มี
เกิดมั่วซั่ว
ตรงนู้นก็มีอ่ะเนี่ย
อันนี้กูลดหมอกแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ย ใครมันอยู่ข้างล่างวะ
กูแหลกทำไมกู ping จังวะไอ้เหี้ย
มันแหลกอันนี้ด้วยไงแหลก
อ๋อไอ้วายอยู่ข้างล่างอ่ะ
มันแหลกหมอกแล้วก็แหลกแสงไฟ
นี่กูลดหมอกแล้วนะเนี่ย
ไหนหรือผีไอ้เหี้ยกูเจอตัวเดิมเนี่ย
Enderman จากไหน
ตัวเหี้ยข้างล่างโอ้
ไอ้ผีกูเจอตัวเดิมตัวเดิมๆเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเกิดเฉพาะไบโอมมั้งเนี่ย
โอ๊ย เนี่ยกูเอาของฝากมาด้วย
อะไร
อะไรไม่ง
อ๋อหนาม
กระดูก
เอากระดูกมาไอ้เหี้ย
กระดูกกระดูกกระดูก
หนามกับกระดูก
เอามาตั้งดิมาตั้งดิว่ามาตั้งดิ
ไหนตรงไหนเอาตรงนี้ไปบ้างกูตั้งไว้ตรงนี้
เอาตั้งเลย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 
เออตั้งเลยเออ
ตั้งไว้ตรงนี้
เอ้
นี่
ย
เออ
เฮีย
มันกดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย
เออไม่มีอะไร
แล้วหนามมาหนาม
กระดูกใครอะไอ้เหี้ย
มาแล้วเนี่ย
วางนี่วาง ไอ้ผาไอ้ผาผาหนามหนามผา
ผามันโดนกัดอ่ะมันโดนกระดูกกัดอ่ะ
กระดูกกระรอกไงเหี้ย
เฮ้ยซอมบี้กอดทองรีนัทเอ็ก
ไหน
เนี่ยรีนัทเอ็กมาเนี่ย
ริวนัทอีก ริวนัทเดินโคตรช้าเลยมึงดูดิ
คนแหลก
ไม่รู้ก็จะเดินได้โอ้ไอตัวเหี้ยหลักๆเอาไว้แน่
เฮ้ยไหนไหน
ไอ้เหี้ยมันไม่ตกสักทีอ่ะ
เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กกูเจอเหล็กกูเจอเหล็ก
ตกโคตรช้าเลยมึงดูดิ
โอ้โหวางลงมาข้างล่างแล้วเราไม่อยู่เราทำอะไรเลย
เรามึนอยู่ไอ้
คือซอมบี้มันเยอะจัง
ก็มันแบบหมูว่า
บัตรมูล
มันไหนผีอ่ะผีโหดขึ้นอ่ะไหนยังไม่เจอเลย
ไหนไอ้เคปดอเวอร์
ผีมันยังไม่เกิดเลย
เอากูตก
เจอลาพิษด้วยไอ้เหี้ย
ก็เจอไว้
เอาใครมาวางบล็อกเคียอุดกูเนี่ย
ไหน
สัตว์
เอาซอมบี้ผา
เอามา
อาผา
นี่ไง
โอ้ยเต็มเลย
กำได้ใครก่อ
โอ้ยโอ้ยกำดอยชักว่าวไอ้เหี้ย
แล้วกูขุดหินไม่แตกทีวะ
ถ้าจะเดินข้างบนก่อนไปดูผีมีผีไหม
ไม่มีหรอกกูเดินไปดูแล้ว
อ่ะฮะเดินรอบๆไหมรอมันสปอน
กูซอมบี้ตายยากจังไว้
ของใครวะของพัดเหรอ
ของพัดของพัดเก็บไปเลย
ตายโคตรยากเลยซอมบี้เอ้า
ผาตายเลย
เอ้าเหี้ยไอ้สัตว์นรก โอ้มึงเกิดตรงหน้า creeper โคตรพ่อโคตรแม่โคตรนรกส้นติงไอ้เหี้ย
รอมันไม่มีใครตัวอะไรเกิดเลยผา ผาปรับ
แบบอะไร
อุ้ยอุ้ยซอมบี้มันจะตีกูตก
ไม่รู้อ่ะมันมีเพิ่มเรทการเกิดไหมเนี่ย
นี่มันเลยสูงสุดแล้ว
สูงสุดแล้วเหรอ
เอ้ย
ไม่มีเลยเลย
อุ้ยตรงนี้เหล็กเยอะจังวะ
ไม่ผาแบบเอามอสเดิมอ่ะมอสเก่ามอสแรกอ่ะมอสผีนั่นน่ะที่แบบจู่ๆก็เกิดอ่ะเกิดไปทั่ว
อันนั้นเกินอันนั้นโง่เกิน
ก็นั่นแหละดีแล้วเกิดไปทั่วดีกว่า ดีกว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แต่อันนี้มันได้ลุ้นไง
มันลุ้น
มันดูโอ้ย
ลุ้นยังไงว่ามันไม่เกิดอะไรเลยเนี่ย
แต่อันนี้มันได้ลุ้นไง <coughs> ไม่จะอยู่เผื่อมันเกิดอ่ะ
เดือดเหมือนเมื่อกี้นะ
เออ
ไอ้เราเดินเราต้องเดินหาดิถ้าเดินไปเดินหามันก็ไม่เจอ
หา TP กูไปหน่อยดิ
เอาแหลกแหลก
TP ไปหน่อย TP ไปหน่อย
แบบ
เพราะหามอสเดิมดีกว่า ถ้าว่า มอสนี้มัน แหลกด้วย
ผีมันเยอะดี
มันเยอะแต่มันแหลก
เด็กเดียวมัน
มันเลย
มันเดินมาปัญญาอ่อนเลยไหม
มันเหี้ยเลย
โอ้ยมี skeleton
มันเดิมมันเกิดงูเกินอ่ะ
เอาของว่าหันตาย
กูเลยเลือด
มีอาหารไหม กูตาย
มี อยู่
มาดิมาดิ
แบบ ในเตาใครเผาละในเตาใครเผาอะไรวะ
วางหาพ่อมึง กูเผาเหล็กอยู่เนี่ย ลิงอาหารมาหน่อยลิง
ในเตา
ลิง
ในเตาไอ้สัส โคตรช้าเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้ผามาดูกูดิกูอยากรู้ว่าฉี่ลูกมันเป็นยังไงวะ
เขาไม่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
พัดไง
โลมันใหญ่กว่าตัวอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยผีมันไม่เกิดเลยอะหมา
ไอ้เหี้ย
โลมันใหญ่กว่าตัวอีก
ไอ้เหี้ย
โอ้
อยากเนื้อเลย
ผีมันไม่เกิดอ่ะ กูแม่งวิ่งเร็วกว่าพัดอีก
ทำไมกูแดกอาหารไม่เข้าวะ
ฮะ
เน็ตปิง เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
ผาตัวเหี้ยอะไรปะไอ้ผา
เฮ้ยไหน
ไม่เคยตั้มไปสัตว์
อะไร
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ไหนตัวอะไร
คือตั้มโป้งเลย
ตัวอะไรอ่ะ
มันเกิดแล้วมันตัวนั้นเกิดในถ้ำว่าน ไปดูไปดูไปดู
มันทำอะไรเราไหมมันทำอะไรเราไหม
ไหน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 ไปดูดิ
ยัง
ดูดูดิ
โว้ย โกเห็นประกันเลยนะโกเห็นประกันเลยนะไอ้สัส
ไหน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 
เฮ้ยมันมองหน้ากู
เพลงมาแล้วเพลงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ ผีแกะ
ไอ้เหี้ยเพลงมา
<laughs> ว่า
อีแกไอ้เชี่ยมันมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
เพลงมา
มันเกิดในถ้ำด้วย
เออ
ไอ้เพลงมันจัดอะเพลงมันจัดอะ
เอ้า เอาใครทำไมทัดทีวีอ่ะ
ตึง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 
หัวใจเต้นตุบๆด้วย มันไปไหนแล้ว
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรอะเฮ้ยมันอยู่ห้องกูวิ่งอะ
ไม่ ว่าน ฮะ
เฮ้ย
เอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละแกเอ้ยมันจะฆ่ากูเหรอ
เออมันจะฆ่ามึงเนี่ย
ไอ้น้องกูอยู่ด้านในมันจะฆ่ากูยังไงไอ้ไก่
ไอ้เชี่ยมึงเท่อะ
ลงมาได้สัตว์หัวตีหน้ามึงหน่อยดิไอ้เหี้ย
เอาทำไมทัดวับไปทั่วเลยเหรอ
ไอ้บ้านมันจะขุดหาพ่อมึงอะ
โอ้ยอย่าว่าเด็กควายอ่ะ
ไอ้โง่
เอา เอา
จะขุดทำเหี้ยอะไรแล้ว
ว่านทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันไล่กูหาโคตรนรกไง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเขาจะได้หาไหวไหวเพิ่งปิดไหวอย่าเพิ่งปิด
เอาไม่บอกเราพัด
เออปิดเลยปิดเลย
เอา
มันอย่างแหลกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแหลกอะ
ดี
มันแหลกมันแหลกมันแหลกไอ้เหี้ยมันแหลกหนีได้อยู่หนีได้อยู่
แหลกมันแหลกอะไรอะ มันแหลกมันแหลกแบบพวกเราแหละ
กูแดกอาหารไม่ได้เนี่ยมันปิงเนี่ยกูไม่แดกนะแต่มันปิง
เอาไฟฉายดับไอ้เหี้ย
ตึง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 
ว่านมันไม่ฆ่ามึงเหรอ
เออมันไม่ฆ่ากูอะ
มันเละมันล็อกกูอยู่เนี่ย
ไม่กลัวมึงปิงอยู่นะว่านมันเลยไม่ฆ่ามึง
แต่ว่า เออ
มันจะขุดมาหาพ่อมึงอ่ะ
แล้วปิดแล้วขุดใหญ่ทำไมไอ้ว่าน
มันอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ว่าน
ไอ้ว่านไอ้มึน
มันอยู่ด้านหลังมึง
ไอ้มึนเอ้ย
ปิดแล้วปิดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ว่านมันหนีอะหนีคนเดียว
โคตรเหี้ยเลยมึงอ่ะไอ้เหี้ยเร็วชิบหายไอ้สัตว์ ตั้งหาแม่มึงอ่ะ
เออ
อีวานมึงดูมันอยู่ด้านนอกมึงอ่ะ
ตัว ตัวไอ้ตัวมันลอยอะมันลอยได้อะไอ้เหี้ย
ที่มันปิงไงไอ้สัตว์มันเลยลอย
เออ
ดูดูดูกูให้ดอกไม้มัน
ไอ้เหี้ยเหล็กกูไปไหนหมดเนี่ยใครปล้นเหล็กกู
ดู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 กูให้ดอกไม้มันดูดูกูให้ดอกไม้มัน
เฮ้ย อ่า
ดอกไม้สี
ให้
ไอ้เหี้ยบัตรมูลไม่น่ารำคาญอะไรไอ้เหี้ยปืนโคตรเยอะ
ดอกไม้แม่มึงอ่ะ เสียงมันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
มันเห่าเท่งพุ่ง
โอ้ยกูพอแล้วว่ะกูสัตว์ตายห่าสักข้ามแน่ไอ้สัตว์
เออมันฆ่าได้นะเว้ยแต่มันอึด
เออกูตีมันเอออ้าวเข้ามาไม่ได้ไอ้น้อง
อ้าวจอกเลย
กากเลยกากเลยกากเลย
อ้าวกูซอยเลยซอยเลย
อ้าวอีวันควาย
อ่า
อีวัน
ไอ้โค้ดแมน
โกดแมนนี่ยังมนุษย์แมวไอ้
ชื่อโค้ดแมนเนี่ย มนุษย์แมว
<laughs> มนุษย์แพะทำไมมันลอยวะไอ้เหี้ย ลอยหาแม่มึงไงไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรทำไมเหมือนเลือดมันลด
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยผาไอ้ควยแม่งคิดพี่มาพ่อมึงอ่ะ
อีวัน
กูกำลังวิ่งอยู่เลยไอ้ควย
อ้าว
อีวันไม่ตกไปไง
ผาทับ QSE ที่ผา
เออถ้าคิดว่าดีที่ผา
แม่งตายกันหมดอะ
ตายหมด
เฮ้ย
ตรงนี้
เออทับเลย
แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ใต้ถ้ำไม่มีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
นั่นไหน
เนี่ย
นี่อะไรไง
อ๋อเคปดอลเลอร์
เคปดอลเลอร์เคปดอลเลอร์
ตัวอะไรอ่ะ
แล้วมึงไปใกล้มันขนาดนี้มึงไม่คิดว่ามึงจะตายเหรอ
อ่า ผาทับคิดว่าดีเลย
เดี๋ยวก็ตายกันหมดอะตรงนี้
มันเกินเยียวยาละ
เฮ้ยกูอยากให้มัน
อย่าผ่านไม่ต้องทับคิวมันจะตายหมดพัดเก็บของมาตั้งเยอะมีเหล็กมีอะไรไปหมดเก็บไปหมดอ่ะ
เออเก็บของก่อนเก็บของก่อน ถ้าไม่มีอะไรเลย
อันนี้ชายก็ลงมาแล้ว
ชาลงสนาม
มองหน้ากูเนี่ยไอ้เหี้ยมันเน็ตมึงปิงหรือยังไงวะ
อือฮึ
ไม่มีเวลาเสียใจชาลงสนาม
จานนอน <laughs> จานนอน
ไอ้ผามึงดูดิ
ที่พี่หาเองนะ
เนอะอะไรกู
จะด่าคนโง่อะ
กูตีมันอยู่กูตีมันอยู่
ตีเลย
จริงๆถ้าเน็ตกูไม่ปิงเนี่ยกูน่าจะตายแล้วอาวุธกูพังเลยสัตว์
อะไรอะไรอะไร
อะไร
ตีจนอาวุธกูพังอ่ะ
อะไรอะไร
อยู่ดีหันมาโคตรควายไอ้เหี้ยแล้วก็หมุนไอ้เหี้ย
อะไรชิบไอ้ผามันปิงเกินไปว่ะ
ชาไม่เกรียนเลย
เออ
พวกมึงปิงกันไหม
ปิงดิ
กินดิ
วิ่งดิ เออ นอนไป
เอ้า
เอา
เอามึงจะเททีพีหาแม่
เอาใครทีพีอ่ะ
เออ
กูเผาเหล็กอยู่
ทีพีวะไม่ใช่
กูไม่
เหี้ย
กูอ่ะ
ได้ทีพี
ใครทีพี
เหล็กก
ทีพีเหมือนกันู
ใคร
เฮ้ยกูไม่ได้ทีพี
แล้วใครอ่ะ
แล้วใครอ่ะ
กูมา
ถ้าได้มีทีพี
พอไอ้ผาเนี่ย
เออกูมาพร้อมไปวัน
ถ้ามาพร้อมพวกว่านแต่ถ้าไม่ได้ทีพี
ไอ้เหี้ยเหล็กกูกำลังเผาเลยไอ้สัตว์แม่งเหล็กกู
แล้วมันออกมาได้ไงอ่ะ
ปิงเปล่า
อ้าว
ไอ้เหี้ยเหล็กก
มันไม่น่าปิงขนาดนั้นนะว่าน
ู หายทั้งห้าก้อนนี้อ่ะ
แล้วซอมบี้ถือตุ๊กคาบใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ของกูนี่แหละ
เดี๋ยวไปทางไหน
ไอ้เหี้ยเหล็กกูอยู่ห้าเออเหล็กกูอยู่ห้าก้อนในถ้ำอ่ะไอ้เหี้ยชิบหายละ
เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแหละ
ไม่รู้ได้ยินอยู่
ไม่คำรามอ่ะ
ตัวอะไรร้องอ่ะ
ไอ้แมวแมวอ่ะแมวคำราม
แมวเรามนุษย์แมวเนี่ย
มนุษย์แมว
ไปเล่น Roblox ไหมกูอยากเล่น Roblox ว่ะแบบผีอ่ะ
ด่าคนเด้อด่าเด็กอ่ะอยากด่าเด็กอ่ะ
เอาเล่นแบบนี้ไหมแบบเหมือน Phasmophobia หาผีอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เอาไหมล่ะ
เปิดเสียงเล่นดิเหรอเหี้ยอะไรอ่ะ
มาไหม
โอเค
แป๊บนึงกูขอทำอะไรแป๊บนึง
แป๊บ
ทับคิวให้ดีเออเอาทับคิวให้ดีก่อนว่าน
อ๋อใจเย็น มาทำคลิปให้ดีไป อ้าว
อ๋อ ไปเลย
งี้ก็สวยเดี๋ยววะ มันจะ
แบบเจ้าคนดิบ้านแบบเจ้าคนดิ
<laughs> จะระเบิดถ้ำเหรอ
เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้
บ้านแบบเจ้าคนก่อนบ้านผาก็ได้ปรับไปเจ้าคน
ไอ้ลิงมาเดี๋ยวพาเล่นแบบ spectator
เอ้ย
เคยเล่นไหม
เฮ้ย เรียนแบบเดียวเรื่องกระตุก
ไอ้ที่บ้านมึง
เออ วันคังวันคัง
ไอ้ที่บ้าน
I am
ผาไปป่าไปทันเลย
Atomic
L I
ว้าว ไม่ระเบิด
เฮ้ยเอ้า เอาเป็น Siren Head เกิดผา เป็น Siren Head
มันฆ่าไม่ตายไม่ใช่เหรอ
อยู่ข้างบน มันกลารไม่ตายอะ
ไม่เกิดทำไมไม่มีประโยชน์
เหี้ยเป็นที่เนี่ย
เฮ้ยเล่น Roblox เร็วๆ มา Roblox ไอ้เหี้ย
ไม่
มา Roblox เหรอ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป ตัวเหี้ยอะไรร้อง
Siren Head
ไม่เคยไม่เข้าอยู่ไหนเนี่ย
กดตดกดตดนะ
อะไรโอเวอร์เหี้ยอะไรอะ
ตดละ Come closer
อ๋อ เรียกว่าปล่อยตัวอะไรเนี่ยว่าน
อีว่านมึงเปิดเหี้ยอะไร
ว่าโทรศัพท์ไอพัดแม่งจะระเบิดละ อ๋อที่ว่าไอ้เหี้ยเหม็นว่ะ หืมเหม็น
มาเล่น Roblox